สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นายอีกแล้วเนาะ วันนี้พี่นายยังไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ วนเวียนอยู่ตรงซุ้มกล้วยไม้เนี่ยค่ะ ตกแต่งใหม่นะคะ เอาไม้มา ดามให้มันแข็งแรงกว่าเดิมนะคะเนี่ย อันนี้ก็เป็นเด็บกระเป๋า ชอบค่ะ มีความสุขมากๆเลย พี่นาเลี้ยงบอนกับเขาไม่สวยนะคะ เนี่ยเพิ่งจะเริ่มฟื้นตัวขึ้นมานะสำหรับบอนเนาะ หายไปหมดเลยค่ะเนี่ยยุบไปหมดแล้วเพิ่งจะขึ้นนะคะ เนี่ยสำหรับบอนสี แต่บอนที่กินได้พี่นาเลี้ยงได้นะ นี่ อันนี้เด็บกระเป๋า เด็บกระเป๋าและอะไรเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ซื้อมา ไม่รู้จักชื่อนะคะ เดี๋ยวจะมาขยายพันธุ์ค่ะ นี่กล้วยไม้บานเต็มที่แล้วค่ะ นี่ บานเต็มที่แล้วค่ะทุกคน อันนี้กล้วยไม้เนาะ อันนั้นก็เป็นหวายนะคะ บานจนร่วงแล้วค่ะ หวายหวาย อันนี้ก็นำดอกจอกมาให้ปลาหน่อยเนาะ จะได้ล่มๆ จะได้พรางตาจากนกนะคะ นกมากินน้ำแล้วก็แอบกินปลาด้วยนะคะ เฮ้ย ตั้งแต่เช้าค่ะ ร้อนจริงๆ กล้วยไม้นี่ก็ไปย้ายมานะ ไปย้ายมาจาก บ้านสวน เอามาแขวนตรงนี้เนาะ เพราะว่าแดดมันร้อนค่ะ นี่ดอกกำลังสวยเลยค่ะ อยู่ตรงโน้นก็จะโดนแดดไปนะ พี่นาก็เลยเอามา อยู่ในเรือนกล้วยไม้นะคะ ล่มลื่น สวยงามมากเลย ชมกล้วยไม้แล้วเดี๋ยวพี่นาจะพาชมเฟื่องฟ้าเนาะ พอดี ไปซื้อกาแฟนะ ไปซื้อกาแฟเขามีเฟื่องฟ้าขาย พี่นาก็เลยถ่ายคลิปมาให้ชมกันนะคะ กระถางละ50 บาท โอ้โห สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวจะพาชมนะคะ ชมกล้วยไม้พี่นาก่อนเนาะ นี่บานหมดแล้ว เนี่ยบาน พี่นาชอบกล้วยไม้อย่างหนึ่งนะเพราะว่าเขาบานทนนะคะโน่นดูสิ อันเนี้ยบานนานมากแล้วนะเนี่ยสีเนี่ยเห็นไหมเนี่ย นานมากแล้วจนจะหล่นแล้วค่ะเนี่ย แต่โหไหลเป็นเดือนนะคะ โอ้ยสวยงาม ร่มรื่นนี่พี่นามีแสลงบังนะไม่งั้นไม่ได้ค่ะจริงๆแล้วนะสำหรับกล้วยไม้นะคะถ้าจะให้ได้ผลดีจริงๆตรงนี้จะต้องให้แบบว่าแดดร่มกว่านี้อีกนะคะความจริงพี่นาต้องใช้เป็นแสลงสีดำนะคะตอนแรกพี่นาไม่คิดว่าจะเลี้ยงกล้วยไม้ไง ต้องเป็นแสลงสีดำแล้วข้างล่างเนี่ยจะต้องเป็นแบบว่า ถ้ามีอ่างน้ำได้ยิ่งดีนะทำเป็นแบบว่าเหมือนกระสระเล็กๆอยู่ข้างล่างนะคะ สระน้ำอยู่ข้างล่างแล้วก็กล้วยไม้แขวนนะคะเขาจะได้ความชื้นตลอดนะกล้วยไม้ก็จะออกดอกให้เราชมตลอดเลยนะแต่อย่างนี้ก็พอได้นะเนี่ยพี่นาเอาอยู่ใกล้ๆอ่างปลานะคะ รดต้นไม้นี่ บอน เอ้ยทูน นะคะ ทูนก็งามงาม จ้ะ ไปชม เฟื่องฟ้ากันดีกว่า